สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า วันนี้เรามาพบกันในวิชาสุขศึกษา เรื่องยาและสารเสพติดให้โทษ โดยคุณครู Jarunee แก้วแสงทอง โรงเรียนวัดกระจับพินิจ สำนักงานเขตธนบุรี กรุงเทพมหานครค่ะ ยาและสารเสพติดให้โทษนะคะ มีอะไรกันบ้างวันนี้ที่เราจะมาเรียนรู้กัน เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของสารเสพติดให้โทษค่ะ เรื่องที่สองคืออันตรายจากการใช้ยาในทางที่ผิด เรื่องที่สามคือเรื่องของบุหรี่ค่ะ โทษของบุหรี่นะคะ สารเสพติดหมายถึงสารเคมีหรือวัตถุใดๆ เมื่อเสพเข้าสู่ร่างกายไม่ว่าวิธีใดก็ตามนะคะ และจะทำให้ต้องเสพอีกโดยเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆ และก่อให้เกิดโทษต่อร่างกายและจิตใจค่ะ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการใช้สารเสพติดนะคะ ปัจจัยแรกเลยคือเรื่องของครอบครัวค่ะ ครอบครัวมีส่วนสำคัญมาก เราจะต้องมีครอบครัวที่อบอุ่น ไม่แตกแยก ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่จะทำให้คนในครอบครัวหันไปใช้ยาเสพติดได้นะคะ ต่อมานั่นก็คือเพื่อนค่ะ เพื่อนก็เป็นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนชักชวนเราไปในทางที่ไม่ดี หรือชักชวนเราให้ไปเสพสารเสพติด ก็จะมีผลทำให้เราติดสารเสพติดได้นะคะ สังคมหรือสิ่งแวดล้อมที่เด็กๆอาศัยอยู่ค่ะ อันนี้ก็มีส่วนสำคัญเหมือนกัน ถ้าสภาพแวดล้อมและสังคมที่อาศัยอยู่มีแต่คนติดสารเสพติด ก็จะนำพาเราไปติดสารเสพติดได้เช่นกัน ถ้าเราไม่ใจแข็งพอนะคะ ค่านิยมความเชื่อ อันนี้ก็สำคัญอีกค่ะเด็กๆ ความเชื่อที่ว่าถ้าฉันเสพสิ่งเสพติดเหล่านี้แล้ว ฉันจะมีความเท่ มีความสมาร์ท มีความหล่อและมีความน่าเกรงขามมากยิ่งขึ้น ก็เป็นค่านิยมที่ผิดๆนะคะ ต่อมาเป็นข้ออ้างค่ะเด็กๆ ข้ออ้างว่าฉันมีปัญหาด้านสุขภาพ ฉันจึงต้องใช้สารเสพติดพวกนี้ ถ้าฉันใช้สารเสพติดแล้ว จะทำให้ฉันสุขภาพดีไม่เจ็บป่วยนะคะ และอันนี้ก็สำคัญค่ะ นั่นก็คือเรื่องของสื่อต่างๆ ที่มีการโฆษณาการชักชวนชวนเชื่อต่างๆ ให้เรามองเห็นว่าสิ่งเสพติดเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ดี เราจะเสพสิ่งเสพติดเหล่านั้นผ่านสื่อต่างๆ ก็จะทำให้เราติดสิ่งเสพติด ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญทั้งหมดเลยนะคะ ที่มีอิทธิพลต่อการใช้สารเสพติดค่ะ ผลกระทบของการใช้สารเสพติดนะคะ ผลกระทบอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของร่างกาย จะทำให้ร่างกายเราทรุดโทรมยิ่งหนักไปกันใหญ่เลยค่ะ แล้วก็ร่างกายไม่แข็งแรงเท่าที่ควรนะคะ เรื่องของจิตใจและอารมณ์ค่ะ จิตใจและอารมณ์ถ้าเราใช้สารเสพติดมากๆ จะทำให้เรามีความกระวนกระวายกระสับกระส่ายอารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดง่ายนะคะ และ ผลกระทบของการใช้สารเสพติดจะมีผลไปถึงสังคมที่อยู่รอบตัวเราค่ะ ว่าถ้าเราอารมณ์ไม่ดีร่างกายไม่แข็งแรงสังคมแถวๆที่เราอยู่ก็มีแต่คนที่ร่างกายไม่แข็งแรงจิตใจอารมณ์ไม่ดีเนื่องจากการใช้สารเสพติดสังคมแถวนั้นก็จะไม่พัฒนาขึ้นนะคะ และที่สำคัญก็คือเรื่องของสติปัญญาของเราค่ะ เพราะสารเสพติดต่างๆที่จะใช้จะมีการไปกดทับระบบประสาทและสติปัญญาความคิดจะมึนจะตื้ออยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นเราจะไม่มีการที่จะใช้สมองแบบปลอดโปร่งหรือโล่งได้นะคะ พอเราไม่ได้ใช้สมองบ่อยๆเข้า ก็จะทำให้เราคิดอะไรไม่ออกได้ง่ายขึ้นค่ะ การหลีกเลี่ยงสารเสพติดนะคะ การหลีกเลี่ยงสารเสพติดอันดับแรกเลยคือ เราต้องศึกษาหาความรู้ แล้วก็สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับสารเสพติดชนิดต่างๆ ให้เราเข้าใจอย่างแท้จริงค่ะ และสอง เราจะไม่หลงเชื่อคำชักชวนไม่ว่าจะจะเป็นเพื่อน หรือเป็นผู้ใหญ่ สามใช้เวลาว่างทำกิจกรรมที่ให้เกิดประโยชน์กับตัวเรา เช่น การเล่นดนตรี การเล่นกีฬา หรือการอ่านหนังสือเป็นต้นนะคะ สี่ เมื่อมีปัญหาหรือมีความเครียด ต้องไม่หันเข้าหาสารเสพติดต่างๆค่ะ อย่าเอาเรื่องของปัญหาและความเครียดมาเป็นข้ออ้างและใช้สารเสพติดในการแก้ปัญหาเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ ห้า เลือกคบเพื่อนที่ดีค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าเราจะต้องเลือกคบเพื่อนที่ดี วิธีการเลือกคบเพื่อนที่ดีก็คือการทำกิจกรรมร่วมกันที่เป็นประโยชน์ แล้วก็สร้างสรรค์ไม่ชักชวนกันไปในทางที่เสี่ยง แล้วก็พากันไปหาสิ่งเสพติดนะคะ หก ฝึกตนเองให้มีจิตใจที่เข้มแข็งมั่นคง ไม่ ไม่โลเลนะคะ ไม่หลงเชื่อคำชักชวนอื่นๆ ไม่หลงเชื่อคำโฆษณาต่างๆ แล้วก็ไม่หลงเชื่อในสิ่งที่เข้าใจผิดนะคะ ต่อมาเลยค่ะเด็กๆ เรามาดูเรื่องของยาค่ะ ยาคือสารสังเคราะห์ขึ้นเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในการป้องกัน การรักษาและบรรเทาอาการของโรค แต่ถ้าเราใช้ยาแบบผิดประเภทก็จะทำให้เกิดอันตรายจากการใช้ยาได้เช่นกัน อันตรายจากการใช้ยานะคะ หนึ่ง เราใช้ยาผิดขนาด อย่างเช่น เขาให้เรารับประทานยาแก้ปวดครั้งละหนึ่งเม็ด หลังรับประทานอาหารครึ่งชั่วโมง แต่เรารับประทานยาไปสองเม็ดอย่างนี้นะคะ ก็เกิดอันตรายกับร่างกายเราได้ สอง ใช้ยาผิดเวลานะคะ คุณหมอหรือแพทย์สั่งให้เรารับประทานยาก่อนอาหาร สิบห้า นาที แต่เราลืม แล้วก็ไม่ได้ทานยาตามที่แพทย์แนะนำ ก็จะเกิดผลเสียนะคะ เป็นอันตรายได้ สาม ใช้ยาผิดคนค่ะ คนป่วยอยู่ที่บ้านมีสองคน คนหนึ่งปวดท้อง คนหนึ่งปวดหัว แต่เอายาแก้ปวดหัวไปให้คนที่ปวดท้อง เอายาแก้ปวดท้องไปให้คนที่ปวดหัว อาการที่เกิดขึ้นของคนป่วยก็จะไม่บรรเทาหรือไม่หาย แล้วก็เกิดอันตรายได้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เกิดจากฤทธิ์ของยาตั้งแต่ยาสองชนิดหรือสองประเภทขึ้นไปนะคะ หรือใช้สารที่เกี่ยวกับยาสองประเภทขึ้นไปผิดประเภท เช่น การใช้ยาแก้ปวดร่วมกับแอลกอฮอล์นะคะ เป็นต้นก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ ต่อมานั่นก็คือเรื่องของการเ, เกิดผลข้างเคียงของการใช้ยาหรือการแพ้ยาต่างๆ เราเกิดอาการแพ้แต่เราไม่ได้สังเกตตัวเองนะคะ มีผื่นคันขึ้นหรืออาจจะมีปวดหัวมี อยากจะอาเจียนแต่ว่าเราไม่ได้สังเกตตัวเอง แล้วเราก็ใช้ยานั้นต่อ อันนี้ก็เป็นอันตรายจากการใช้ยาได้เหมือนกันนะคะ ที่สำคัญเลยค่ะเด็กๆ นั่นก็คือการใช้ยาหมดอายุแล้ว ยาหมดอายุนี้นะคะ เราจะสังเกตจากวันเดือนปีที่ผลิตของยาเขาจะมีบอกอยู่ข้างขวดยาข้างกล่องยาอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราเก็บไว้นานๆแล้วไม่ได้ดูมีอาการเจ็บป่วยขึ้นมาแล้วเรามาใช้ยาเลยโดยที่ไม่ได้ดูวันที่ก็เกิดอันตรายกับการใช้ยาได้เหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะ นั่นก็คือผลกระทบจากการใช้ยาในทางที่ผิดค่ะเด็กๆ ผลกระทบนี้นะคะ จะเกิดอาการผิดปกติของร่างกาย เช่น ปวดศีรษะ อาเจียน อาจจะมีอาการอื่นๆร่วมด้วยนะคะ สอง ผลกระทบจากการใช้ยาในทางที่ผิดก็คือ ร่างกายของเราจะดื้อยาไม่รับปฏิกิริยาในการตอบสนองหรือใช้ยานั้นไม่เกิดผล ไม่สามารถบรรเทาอาการเจ็บป่วยได้ นั่นคืออาการของการดื้อยานะคะ และอันสุดท้ายก็คือเรื่องของการแพ้ยาค่ะ อันนั้นคือเป็นผลกระทบจากการใช้ยาในทางที่ผิด ก็จะเกิดปัญหาการแพ้ยา เช่นอาการคือผื่นคันขึ้น มีปวดศีรษะ มีอยากจะอาเจียน มีไข้ขึ้น มีอาการชักงอเกิดขึ้นได้นะคะ ต่อมาค่ะ เราไปกันอย่างรวดเร็วเลยนะคะเด็กๆ เราจะมาดูกันเรื่องของบุหรี่ค่ะ นะคะ บุหรี่เด็กๆเห็นในภาพแล้วจะนึกออก อื้อหือ บุหรี่มีหลายประเภทมากๆ และในปัจจุบันนี้ยังมีบุหรี่ไฟฟ้าเกิดขึ้นมาอีกด้วยนะคะ ซึ่งบุหรี่ไฟฟ้ามีควัน แต่เด็กๆหลายๆคนที่เป็นวัยรุ่นหรือกลุ่มคนที่ติดบุหรี่ไปแล้ว ก็จะบอกว่ามันไม่อันตรายเท่ากับบุหรี่ในรูปภาพที่คุณครูเอามาให้ดู แต่จริงๆแล้วคำว่าบุหรี่มีอันตรายทั้งนั้นนะคะ ถ้าไม่จำเป็นเด็กๆหลีกเลี่ยงให้ไกลได้ดีที่สุด ไม่ควรไปทดสอบหรือทดลองนะคะ บุหรี่ค่ะเด็กๆ มีลักษณะเป็นทรงกระบอกนะคะ ม้วนห่อด้วยกระดาษ มีใบยาสูบบดหรือหั่น บรรจุในห่อกระดาษ ปลายด้านหนึ่งเป็นปลายเปิดสำหรับจุดไฟ และอีกด้านหนึ่งจะมีการตัวกรองนะคะ ไว้สำหรับใช้ปากดูดสูบควันเข้าไปค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้คือสารเคมีที่อยู่ในบุหรี่ค่ะเด็กๆ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะ สารเคมีที่อยู่ในบุหรี่ก็จะมีสารนิโคติน ซึ่งสารนิโคตินจะไปกระตุ้นสมองและระบบประสาท ถ้าใช้ในปริมาณที่เยอะๆ เขาจะไปกดทับระบบประสาทได้นะคะ ต่อมาคือสารทา สารทานี่จะจับอยู่ที่ปอด แล้วก็รวมตัวกับฝุ่นละอองที่ตอนที่สูบเข้าไปอะค่ะ สูดควันบุหรี่เข้าไปนะคะ ก็จะทำให้เกิดอาการไอแล้วก็หลอดลมลมอักเสบได้นะคะ ต่อมาก็คือสารคาร์บอนมอนอกไซด์ นะคะ เกิดจากการเผาไหม้แล้วก็ทำให้เลือดข้นแล้วก็เลือดหนืดขึ้นค่ะ ต่อมาสารไฮโดรเจนไซยาไนด์นะคะ จะทำให้เราปวดหัว ปวดศีรษะ มีอาการอาเจียน มีไข้ขึ้นได้ ถ้าใช้ในปริมาณที่เยอะนะคะ แอมโมเนีย แอมโมเนียที่เอาไว้ สูดดมตอนเวลาคนเป็นลมหรือเจอแดดเยอะๆ กลิ่นจะฉุนแรงมาก หรือที่เราเรียกกันอีกอย่างว่า สารฉี่อูฐนะคะ แอมโมเนียเนี่ยจะไปทำลายเยื่อหุ้มประสาทตาและโพรงจมูกนะคะ ทำให้แสบตาแสบจมูกได้ค่ะ ต่อมาเป็นสารไนโตรเจนออกไซด์นะคะ สารนี้คือจะไปทำเกี่ยวกับระบบหัวใจค่ะ ทำให้ใจสั่นมากนะคะ และอันสุดท้ายคือสารไซยาไนด์นะคะ หัวใจจะเป็นอัมพาตค่ะ อันนี้ก็เกี่ยวกับหัวใจเหมือนกันนะคะ สารแต่ละสารที่อยู่ในบุหรี่นะคะ ไม่ได้มีแค่นี้ค่ะ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างให้ดู ถ้าสูบบ่อยๆ สูบปริมาณเยอะๆ แล้วเป็นเวลานานๆนะคะ หลายปีมากอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สารพวกนี้ค่ะ ก็จะไปก่อตัวโน่นนี่นั่น ทำให้เกิดอันตรายกับร่างกายเราได้นะคะ ซึ่งอันตรายที่เกิดกับร่างกายของเราก็เกิดโรคนั่นเองนะคะ โรคจากการสูบบุหรี่นะคะ อันนี้คุณครูก็ยกตัวอย่างมาคร่าวๆว่ามันอันตราย ถ้าใครเป็นโรคเหล่านี้ก็จะมีการรักษากันเกิดขึ้น ซึ่งลำบากยากเย็นมากกว่าจะรักษาหายนะคะ นั่นก็คือโรคมะเร็งปอด โรคหลอดลมอักเสบ โรคหัวใจตีบ โรคสมองเสื่อม โรคความดันโลหิตสูงเป็นต้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นทางที่ดีนะคะ เด็กๆควรจะหลีกเลี่ยงจากการสูบบุหรี่ หรือหลีกเลี่ยงจากการใช้สารเสพติดทุกชนิด แล้วจะทำให้เรามีสุขภาพร่างกาย จิตใจที่แข็งแรง เป็นเด็กดี เป็นพลเมืองดีของสังคมต่อไปในอนาคตค่ะ